ฮะ ก็โจมตีกันไปก่อนเลยละกันนะครับ
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel ในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำกันในคอนเทนต์เหมือนเดิมนะครับผมมาส่อง top เซิร์ฟนะครับผมก็คือโหมดล่าสุดโหมดใหม่ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมไม่ใช่ล่าสุดของเกมนี้หรอกมันมานานแล้วผมแต่น่าจะใหม่สำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมก็คือโหมด สิบห้า สิบห้านั่นเองนะครับผมก็คือแบ่งเป็น สาม ทีมนะครับผมทีมละ ห้า ห้านั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมมีทัวร์นาเมนต์พอดีเลยนะครับผมผมก็จะรีวิวทีมทัวร์นาเมนต์ไปเลยนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะเห็นคนที่พลังขึ้น สองพัน ล้านแล้วนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะตัวละครตัวบั๊กของทีมนั่นเองนะครับผมของเซิร์ฟของเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมที่โหดมากๆนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะพามาส่องกันนั่นเองนะครับผมก็ถ้าผมพูดผิดหรือพูดไม่เข้าใจตรงไหนต้องขอโทษมาที่นี้ด้วยนะทุกคนนะ แล้ววันนี้ผมก็รู้สึกว่าปวดคอมากๆนะครับผมตอนนี้ผมก็เอียงไมค์พูดอยู่นะทุกคน <laughs> ถ้าเสียงมันแปลกๆก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะโอเคเรามาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกับทีมแรกเลยละกันนะครับผมนี่นะครับผมทีมแรกนะครับผมโอเคเขาก็จะแบ่งเป็นสามทีมนะครับผมก็จะมีทีมแรกของเขาประกอบไปด้วยถังซานนะครับผมร่างสองนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูวงแหวนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะก็จะดูให้แค่ตัวละครที่ไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวซ้ำผมขออนุญาตเปิดแค่รอบเดียวพอเนาะ โอเคแล้วก็ตัวละครไต้มู่ไปร่างสองนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสายแทงที่ติด meta อยู่แล้วนั่นเองนะครับต่อไปก็คือจูจูชิงร่างสองนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องวงแหวนของเขานะฮะ แล้วก็ตัวละครปักกระเป้าร่างสองนะครับผมเอ้ยนี่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมวงแหวนมันหายไปไหนเนี่ย อันเนี้ยจะวงแหวนบั๊กหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนนะต่อไปก็ตัวละครเสรียเปิงนะครับผมร่างสองนะครับผมร่างหนึ่งสี่เออ วงแหวนนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับตามนี้เลยนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าทีมแต่ละทีมเขาเล่นยังไงนะฮะต่อไปก็คือออสการ์ร่างสองนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมสำหรับสายฮิลต่างๆนะฮะ แล้วก็ตู่กูโปร่างสองนะครับผมได้ทั้ง sup นะครับผมแล้วก็ buff damage พิษนั่นเองนะฮะแล้วก็ปิปิตงร่างสองด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่อย่างที่บอกไปนะครับผมเก่งมากๆในเรื่องการที่ buff damage ให้กับเพื่อนๆนะครับผมโหดมากๆตัวละครตัวนี้ต่อไปก็คือตัวละครสายแทงนะครับผมถังเลี่ยนะครับผมที่จะทีมแทงรองซะส่วนใหญ่นะครับผมไม่ค่อยเป็นทีมหลักนะทุกคนนะประมาณนี้เลยละกันนะครับผมแล้วก็ตัวละครต่อไปครับผมเฟิ่งเสี่ยวเทียนล่างหนึ่งนะฮะก็เป็นตัวละคร damage เป้าหมู่ที่ damage สำหรับผมก็ถือว่าแรงมากๆนะครับผมแล้วก็น่าสนใจมากๆในโหมดสิบ สิบหรือโหมดสิบห้า สิบห้าเองนะครับ ต่อไปก็คือตัวละครถังเชิญนะครับผมตัวละครที่เป็นร่างสองแล้วหล่อเท่มากๆนะครับผมและ skill ของเขานะครับเพิ่มเติมมาคือการที่พอทำร่างสองปั๊บนะครับจะมีการทำให้ติด debuff เลือดไหลด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้โกงมากๆเหมือนกันนะฮะตัวละครต่อไปครับผมสายแท้งแบบลองมานะครับผมที่จะไปเล่นอยู่ในทีมที่สามนะครับผมก็คือตัวละครกูหลงร่างสองนั่นเองนะครับวงแหวนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวทีมแรกผมจะเปิดวงแหวนให้ดูทุกวงอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปทีมต่อไปเราก็จะไม่ค่อยเปิดวงแหวนแล้วนะเราจะเจาะลึกตัวละครแล้วก็ทีมมากกว่านะทุกคนนะนี่ก็เป็นตัวละครนางเงือกสมุทรนะครับที่จะมา buff หลบหลีกให้กับเพื่อนเรานะครับผม ต่อไปก็คือตัวละครนาอินนะครับร่างสองนะครับผมที่จะเป็นตัวละครสาย buff แล้วก็สาย sup ให้กับทีมของเรานะครับ ตัวละครสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวละครตัว damage ที่แรงมากๆนะครับผมแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับก็คือหอกสมุทรนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมยังไงเขาก็ติด meta อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับเรื่องวงแหวนนะครับผมของทีมที่หนึ่งนะฮะซึ่งทีมแรกของเขานะครับผมหรือทีมที่สองทีมที่สามของเขานะครับคือทีมที่จัดนะครับจะไม่เหมือนโหมดสิบ สิบแน่นอนนะครับที่แบบว่าจะมีมีแทงแค่ทีมเดียวนะทุกคนนะเออเพราะอะไรเพราะว่าโหมดสิบ สิบนะครับคือออกไปพร้อมกันสองทีมใช่ไหมแต่โหมดนี้นะครับผมจะปล่อยไปทีละทีมนะครับผมเออทำให้แต่ละทีมนะครับต้องมีแทงยืนอย่างน้อยหนึ่งตัวอย่างเช่นตัวละทีมแรกของเขาคือไต้มู่ไปทีมที่สองคือกูหลงทีมที่สามคือถังเลี่ยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเออ และตอนนี้นะครับผมผมกล้าพูดได้เลยว่า meta นะครับผมของโหมดสิบห้า สิบห้านะครับเป็นอะไรที่น่าดูที่สุดนะฮะเพราะว่าเกมนี้นะครับผมมีทั้งตัวละครสายแทงที่สามารถเลือกเล่นได้ตัวละครสาย damage ที่สามารถเลือกเล่นได้ตัว sup ที่สามารถเลือกเล่นได้เอามา combo กันนะครับ อย่างเช่นทีมแรกนะครับผมก็จะเป็นทีมลดเกราะนะครับผมแล้วก็ buff damage boost damage ใส่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมเบเบนะทุกคนนะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็เอาตัวละครปากกระเป้าแล้วก็ตัวละครจูชิงมาแบกนะครับผมรวมถึงเอาตัวละครเสียเปิงนะครับผมมาแก้ทางพวกทีมพิษนะครับผมมาเคาน์เตอร์ทีมของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมทีมที่สองนะครับผมก็อาจจะเป็นทีมที่เน้นแบบว่า damage โถมนะครับผมเออเพราะว่าดูจากตรงนี้นะครับผมที่เอาอาอินมาในการที่ buff ให้ตัวละครแทงยืนได้นานขึ้นแล้วก็ทีมเรายืนได้นานขึ้นใช่ไหม และยังมีกูหลงนะครับที่เป็นแทงที่แบบว่าโหดมากๆนะครับผมเอามายืนนะฮะ ก็อาจจะเป็นทีมโถม damage นะทุกคนนะเพราะว่ามีทั้งหอกสมุทรนะครับแล้วก็มีทั้ง debuff ด้วยนะครับผมก็คือทีมนี้เนี่ยอาจจะครบเครื่องด้วยซ้ำนะฮะประมาณนี้เลยทีมที่สามนะครับผมก็จะเป็นทีม damage สถานะพิษนะครับผมแล้วก็ damage หมู่นะครับเพราะว่าดูจากแท้งก็ไม่ใช่แท้งหลักนะครับเป็นแท้งรองนะครับผมรวมถึงก็จะมีปีปิตงแล้วก็ตูโกโปนะครับที่จะมา buff damage แล้วก็บวก damage ด้วยกันนะครับในสถานะพิษแล้วก็มีเฟิ่งเสี่ยวเทียนนะครับ damage เป้าหมู่นะครับที่ทำใส่ฝ่ายตรงข้ามได้รุนแรงพอสมควรนะครับที่ผมเคยอ่าน skill มานะประมาณนี้เลยต่อไปทีมที่สองนะครับผมที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อนะครับผมก็น่าจะเป็นทีมนี้นะครับผมนี่เลยเปิดมาดูว่าผมปั๊บนี่ครับผมทีมนี้นะฮะทีมแรกของเขานะครับผมก็จะมีตัวละครแปลกหน้าแปลกตาอยู่สองตัวนะครับผมก็นี่เลยครับผมตัวละครนิ่งหลงๆนะครับก็จะเป็นสาย sup แล้วก็ buff damage นะครับผมก็ถามว่าแปลกตาแปลกใจไหมผมพูดตรงนะครับว่าไม่แปลกตาไม่แปลกใจมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงนะครับว่ามันทำไมนะฮะแล้วก็ตัวละครอี้เสี่ยวกังนะครับผมเป็นตัวละครที่มีลดโกรธมี buff เพิ่มโกรธอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นสถานะควบคุมที่ น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็น่าใช้มากๆนะฮะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเล่นน้อยเหมือนกันนะซึ่งทีมแรกของเขานะครับผมก็น่าจะเป็นทีมหลักที่สุดของเขานะครับก็คือเล่นแท้งหลักคือตัวนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าดูจากดาวนะครับแล้วก็สาย sup นะครับผมก็จะเป็นตัวละครนิ่งหลงหลงนะครับเอามา buff damage นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะทำให้ buff damage ปักเป้าแล้วก็ตู่กุโบแรงขึ้นนะครับผมรวมถึงมีอีเสี่ยวกังนะครับที่จะไปลดโกรธเพิ่มโกรธให้กับเพื่อนเรานะครับผมทำให้โกงมากๆนะครับแล้วก็ใช้ skill ได้ถี่ขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นทีมที่จะหวัง damage เรื่องสถานะพิษนะทุกคนนะดูจากทรงแล้วนั่นเองนะครับและทีมที่สองนะครับก็จะเป็นทีมรองอีกทีมหนึ่งนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าก็น่าสนใจตรงที่เล่นเป็นสายลดเกราะนะครับแล้วก็ damage โถมนะครับดูดีๆนะครับผมมีทั้งหอกสมุทรที่ติดคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และรวมถึงตัวละครจูชิงนะครับที่มีลดเกราะให้เป้าหมายได้ด้วยนะครับรวมถึงเชียร์เหลินเซียนะครับที่ยิ่งอยู่ในเกมนานนะครับ damage จะยิ่งแรงมหาศาลมากๆนะทุกคนนะเออนี่ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ยังไม่ได้ปลุกร่างสองนะครับผมถ้าปลุกร่างสอง damage จะแรงกว่าและเวอร์วังอลังการกว่านี้แน่นอนนะทุกคนนะเออทีมที่สามเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ดูจากทีมแล้วก็น่าจะเป็นทีมเน้นลด cooldown นะครับผมเพราะว่าดูจากโพไซซีแล้วก็ดูจากตัวละครตัวนี้นะครับปลาดาวแล้วก็ตัวละครพวกปีศาจโจรสลัดม่วงนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยละกันเนาะ ต่อไปนะครับผมเราจะพาทุกคนนะฮะมาส่องตัวบัคของเกมเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะคือพลังเขาแบบขึ้นหลัก M แล้วอะคือหนึ่งยังเป็น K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  อยู่เลยนะครับผมตอนนี้ขึ้นเป็น M เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคนเดียวของเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็ของเกมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันก็ดูดาวของเขานะครับผมเป็นสีทองเป็นสีแดงแบบแสบตาอาร่ำแท้มากๆนะทุกคนนะเออทีมแรกของเขานะครับก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยครับผมก็คือเน้นเหมือนเดิมที่ผมเคยบอกไปนะครับเอาตัวละครปักเป้าแล้วก็ตุกกุโปมาเป็น damage นะฮะแล้วก็ถังซานมาจับนะครับแล้วก็จะเอาตัวละครเสียเปิงนะครับผมมาเคาน์เตอร์ทีมสถานะพิษด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมคนส่วนใหญ่นะครับเริ่มเล่นตัวละครเสียเปิงแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเสียเปิงนะครับมันมีสถานะกันพิษได้ด้วยหรือว่าลด damage พิษที่ทำได้ด้วยนั่นเองนะครับผมอาจจะดีกว่าอินตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับเป็นจุดเล็กๆด้วยซ้ำนะครับผมทำให้เสียเปิงนะครับไปยืนในทีมที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะฮะเออทีมที่สองนะครับผมก็จะเป็นทีมอย่างที่บอกเคยบอกไปก็คือทีมลดโกดเพิ่มโกดนั่นเองนะครับก็คือมีปลาดาวด้วยแล้วก็จะมีโพไซซีด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครถังเชิญที่ damage แรงอยู่แล้วแล้วพึ่งพาได้แน่นอนนะครับรวมถึงมีโหลเกาเอามายืนแทงได้ด้วยนะครับผมเอออย่างที่บอกไปนะครับโหลเกาสามารถเอามายืนแทงได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ดีมากๆนะครับมีทั้งการ heal นะครับผมแล้วก็การเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ซึ่งทีมของเขานะครับเป็นทีมที่เน้นใช้ skill นะครับแล้วก็ยื้อทีมนั่นเองนะฮะมีทั้งโหลเกาโพไซซีแล้วก็อาอินนะครับที่เอาไว้ heal ได้ด้วยนะครับ damage น่าจะมาจากถังเชิญเป็นหลักนะทุกคนนะเออทีมที่สามของเขานะครับก็จะเป็นทีมที่ปกตินะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะจะมีจูชิงนะครับที่เอาไว้ลดเกาะนะครับอันนี้ก็เป็นทีมเบเบนะครับผมเอามาลดเกาะแล้วก็ combo กับทีมหอกสมุทรนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็เอาตัวออสการ์นะครับมาเพิ่มหลบหลีกให้กับตัวละครกูหลงนะครับทำให้ตัวละคร หอกสมุทรนะครับ skill combo ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะโอเคเราจะพาทุกคนมาดูดีกว่าครับผมว่า damage เขาเล่นเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูสองเลยละกันนะฮะโอเคนะครับผมนี่นะครับผมทีมแรกกับทีมที่สองก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมมาเริ่มเกมไปเป็นที่ร้อยผมโจมตีกันไปก่อนนะฮะ ทีมของเราก็คือพลังดุดันมากๆนะทุกคนนะนี่นะฮะก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเอาเสียเปิงนะครับผมมาเคาน์เตอร์กับทีมสานาพิษนะฮะแล้วก็เอาตัวละครตู่กุปโปกับปักเป้ามาเป็น damage หลักนะครับรวมถึงมีถังซานเอาไว้จับฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้เขาไม่ได้ต่อกรกับเรานั่นเองนะฮะ นี่นะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะนี่นะครับผมทีมที่สองก็จะเป็นทีมเน้นลด cooldown นะครับผมแล้วก็เพิ่มกูดลดโกรธให้กับเป้าหมายและรวมถึงตัวเรานะฮะนี่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเป็นการใช้ skill ได้ถี่มากๆนะครับแล้วก็เอาโหลเกามายืนแทงนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมโหลเกานะฮะรับ damage ไปนะครับรวมถึงพญาไอ้ม่วงๆเนี่ยก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามายืนรับ damage นะครับแล้วก็เอาถังเชิญนะครับมาแบกนั่นเองนะทุกคนนะเห็นไหมครับผม damage ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมเอามายืนแบกได้นั่นเองนะฮะแล้วโหลเกาก็จะรับ damage เห็นไหมครับเป็นตัวละครรับ damage นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยทีมที่สามของเขานะครับก็จะเป็นการที่เน้น combo ให้กับตัวละคร damage ของเรานะครับผมก็คือหอกสมุทรรวมถึงจูชิงนั่นเองนะฮะก็โจมตีกันไปก่อนเลยละกันนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้จูชิงมาล้วงทีครับผมคี damage แรงมากๆนะทุกคนนะเมื่อกี้ลองเห็นไหมรวมถึงตัวละครกูหลงนะครับเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับมันเป็นกึ่งโจมตีนะครับผมเป็นแท้งกึ่งโจมตีนะครับ damage แรงพอสมควรนะทุกคนนะเออแต่ดูซิว่า damage ทำประมาณไหนนะครับเห็นไหมครับผมอย่างที่บอกไปนะครับทีมนี้นะครับจะเป็นทีมที่เอาไว้ boost damage ให้กับหอกสมุทรนะครับมีทั้งออสการ์มาหลบหลีกนะครับทำให้ใช้เงื่อนไขได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงจูชิงนะครับที่จะเอามา buff damage ลดเกราะให้กับทีมของเรานะครับผมทำให้ damage แรงมหาศาลมากๆนั่นเองนะฮะเออเฮะคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมในการที่พาทุกคนนะครับมาดูในโหมด สิบห้า สิบห้า นะครับผมแล้วก็มาดูการเล่นของตัวบัคของเกมนี้นั่นเองนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็แต่ละทีมของเขาเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้แล้วดัดแปลงกันได้แล้วกันเนาะถ้าผมพูดผิดประการใดก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
เป็นได้แค่เพื่อนใครก็เตือน อย่าพี่เล่นไปเล่นกับไฟคนมันรักเพื่อนห้ามไม่ได้สุดท้ายต้องนั่งจำใจ ขอแค่นี้พอไม่เกินรอ จะทำอะไรก็ยอมที่